ใช
ส่วน Green Report ครับคุณผู้ชมวันนี้เป็นเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้กับพี่บอยธนภัทรนะครับสวัสดีครับ
่ สวัสดีจ้า
สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ไปดูความคืบหน้าที่ไม่คืบหน้าครับกับการลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมที่ตำบลดีลังจังหวัดลพบุรีกันครับเบื้องต้นนี้นะครับรู้เพียงแค่ว่ามีรถสองคันจำนวนหกเที่ยวมาทิ้งกากอุตสาหกรรมที่นี่ครับแต่ว่าข้อมูลนั้นยังสวนทางกับข้อเท็จจริงในพื้นที่ติดตามเรื่องนี้กันครับ ถังโลหะบรรจุกากอุตสาหกรรมที่พบส่วนใหญ่อยู่ในสภาพบุบและแตกมีสารเคมีไหลออกมาขังเป็นบ่อบางส่วนซึมลงดินและแหล่งน้ำใกล้เคียง คุณผู้ชมครับสภาพพื้นที่ยังไม่ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับยังคงมีกลิ่นฉุนรุนแรงชัดเจนขึ้นมานะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมก็คือมีผ้าใบนั้นมาคลุมอีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตนะครับก็คือว่าสารเคมีนั้นนะครับมีการหลุดรอดออกมานะครับแล้วก็กระจายอย่างที่เห็นนี้นะครับเป็นคราบสีดำสีสนิมอย่างชัดเจนครับ ที่น่ากังวลคือกากอุตสาหกรรมเหล่านี้หากปล่อยทิ้งไว้นานจะกระจายเป็นวงกว้างจนควบคุมไม่ได้ล่าสุดเราได้รับคำยืนยันจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมว่าภายใน สองถึงสาม สัปดาห์นี้จะขนย้ายสารเคมีบางส่วนโดยเฉพาะคราบน้ำมันดูดออกมากำจัดก่อนเพื่อลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมส่วนที่เหลือเจ้าของพื้นที่และผู้ที่เกี่ยวข้องต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ส่วนการดำเนินคดีขณะนี้ได้แจ้งความดำเนินคดีต่อพนักงานสอบสวนกับรถขนส่งที่ติด จี พี เอส ที่รับสารภาพในเบื้องต้นแล้วว่ามีรถสองคันจำนวนหกเที่ยวนำกากอุตสาหกรรมมาทิ้งแต่ยังสาวไม่ถึงโรงงานต้นตอ
เรามีหลักฐาน จี พี เอส ของรถคันที่ลักลอบไปทิ้ง อันนี้ก็ดำเนินคดีได้เลย แต่ที่ประเด็นปัญหาของเราอยู่นิดนึงก็คือว่า ปริมาณการทิ้งมันเยอะมาก แต่ที่เรามีหลักฐานอยู่อยู่นิดเดียว ซึ่งอันนี้เราก็ประสานตำรวจร่วมมือกันนิดนึงว่าให้ตำรวจช่วย มันต้องมีที่อื่นมารวม หรือที่เนี่ยแหละเยอะ แต่เราไม่มีหลักฐาน เพราะปริมาณที่ให้ทีมงานไปขุดเอาแบ็คโฮไปขุดอะ โอ้โหมันมันก็เยอะ
เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้ มีการประเมินค่าเสียหายในพื้นที่นะครับว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆหลักร้อยล้านบาททีเดียวครับ
โอ้โห
โอ้โฮไม่ใช่น้อย ๆ เลยนะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะบอย
ขอบคุณครับ